สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมรายการข่าวนิวส์กับผมชัก ข่าวแรกของวันนี้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ของช่องนะครับ ซึ่งช่อง สี่ศูนย์หก เนี่ย ไปก๊อปช่อง สี่ศูนย์เจ็ด และช่อง ห้า เซนติเมตร แล้วยังมีการก๊อปช่องอื่นๆอีกด้วยนะครับ หลักฐานการละเมิดลิขสิทธิ์ช่องจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ นี่ก็คือหลักฐานของการก๊อปช่องนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้รับข่าวเพิ่มเติมมาว่าช่อง สี่ศูนย์หก ขออภัยนะครับ ช่อง สี่ศูนย์หก เนี่ยจะยุติออกอากาศในวันที่ สอง ตุลาคม ปีพศสองห้าหกสี่ เวลาเที่ยงคืนตรง หรือ ศูนย์นาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีครับ ซึ่งเป็นโทษสูงสุดของผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ช่องนั้นครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยจะต้องจำคุก สิบหก ปีพร้อมขึ้นศาลครับ แล้วยังมีการล้อเลียนแบบโลโก้โดยไม่ได้รับอนุญาตอีกด้วยครับ จึงทำให้เพิ่มจำคุกอีก สิบ ปี ถือว่าเป็นข่าวโด่งดังเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยจะสร้างสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเองเนี่ย อย่าไปละเมิดลิขสิทธิ์ของช่องนั้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นแบบช่อง สี่ศูนย์หก ได้นะครับ อันนี้ผมเตือนอย่างดีนะครับ โอเค ต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับเฟอร์บี้นะครับ รอบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เป็นเฟอร์บี้มาเป็นฝูงเลยครับ แบบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ แบบ เอ่อ ยี่สิบ ตัว โอ้โห เยอะมาก จะเป็นยังไงไปดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ขออภัยนะครับที่ไม่มีเสียง เพราะว่ากล้องมันไม่มีเสียง นี่ นี่ แบบมาเป็นฝูงเลย <laughs> ดู มาเป็นฝูงเลย โอ้โห ใครมันจะไปเลี้ยงไหวอ่ะ เนี่ยครับ เป็นภาพน่ารัก น่ารักอีกภาพหนึ่งนะครับ แบบ อื้อหือ คลายเครียดหลังจากข่าวแรกนะ แบบ ความจริงไม่ได้ข่าวอ่ะ เป็นคลิปแบบ ฮาฮาสนุกสนุกอะไรประมาณเนี้ย อืม นั่นแหละ โอเค โอเคครับ โอเค ต่อไปเนี่ย เป็นข่าวเกี่ยวกับ เอ่ม พยากรณ์อากาศนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยประเทศไทยจะมีสามฤดู ก็คือร้อน หนาว แล้วก็ฤดูฝนนะครับ แต่ เนื่องจากภูมิภาคที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นภูมิภาคที่ร้อน มันเลยทำให้อากาศเปลี่ยนไป ฤดูเปลี่ยนไป มีสามฤดูเหมือนเดิมก็คือร้อน ร้อนมากแล้วก็ร้อนชิบเลยนะครับ มันร้อนมากเลยนะครับ ร้อนจนต้องไปอยู่ที่ห้องแอร์แบบปรับเป็นศูนย์องศาประมาณยี่สิบห้าลบยี่สิบห้าองศา เออนั่นนั้นแต่ยังไงเราก็ต้องอยู่ต่อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ตายนะครับแบบเรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องอยู่ต่อไปอดทนเอานะครับ เพราะว่าประเทศไทยก็ร้อนอยู่อะร้อนมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับ ที่จะมาเล่าข่าวหนึ่งนาทีรวดเลยนะครับ แบบแบบหนึ่งนาทีไปเลยอะโอเค คนคนนั้นก็คือ
บอมเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่าแต่ผมได้ข่าวมาว่าคุณเนี่ยสามารถอ่านข่าวจบภายในหนึ่งนาทีได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค อ่านมาเลย
ประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันน้ำท่วมแบบท่วมมากๆจริงๆนะครับโอเค แต่ปัจจุบันเนี่ยตอนเนี้ยน้ำลดลงมาแล้ว แต่ตอนนี้น้ำไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ตอนนี้แบบหรือเรียกสั้นๆว่าทำมาต้องนานแต่สุดท้ายก็หายไปในพริบตา ประเทศไทยเนี่ยร้อนมอดร้อนไหม้ร้อนมอดร้อนไหม้มาตั้งแต่โบราณ แบ่งออกเป็นสามฤดูคือฤดูร้อนฤดูร้อนมากแล้วก็ฤดูร้อนมากมากเลยมาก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 จริงๆครับโอเค ช่อง New Digital ที วี จะต้องยุติออกอากาศ สิบสี่ วันเนื่องจากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เกิดการประท้วงให้ New Digital ที วี ต้องยุติออกอากาศเนื่องจากมีความบันเทิงมากกว่าข่าวสาระและการศึกษา บางคนเข้าใจผิดคิดว่าทอมเป็นตัวเมียแต่ความจริงเป็นตัวผู้ ช่อง สี่ศูนย์หก ได้ก๊อปช่อง สี่ศูนย์เจ็ด และช่อง ห้า สิ่งนิมิตเป็นเหตุทำให้ช่อง สี่ศูนย์หก ต้องยุติออกอากาศไป เกียรตินมยศเล่นพิเรนจนทำให้ต้องเสียโทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่อง ยักษ์ได้ทำการทำลายเมืองอย่างไม่ทราบสาเหตุ ใครมันจะไปอ่านทันวะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
กลับบ้านดีกว่าโว้ย
เออเออโอเค สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่อยู่แล้วโว้ย